สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาแต่งขดลวดค่ะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะเนาะได้พันขดลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปพันเดี๋ยวเมียช่างจะลง แต่จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้หรือจิ้มไปที่ตัว ไอ ด้านบนนะคะ ส่วนวันนี้จะมาแต่งขดลวดนะคะ ให้วัดจากที่เสื้อมันนะคะ เสื้อประมาณสามเซนนะคะ
ตรงนี้
ไม่ใช่ประมาณสามเซนเลยนะคะ
สามเซน
นี่ค่ะ
ก็ จากบ่าตรงนี้นะครับบ่าเลื่อมๆนะนะ
จากบ่าเลื่อมๆนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ให้มันชนข้างบนนะ แค่บ่านะคะ
ถ้า เราแต่งขดลวดก็ต้องให้ต่ำกว่าสามเซน
ต้องต่ำกว่าสามเซนนะคะ เห็นไหมคะ
ก็ประมาณ
ตอนนี้เขาอยู่สามเซนพอดีเลยไม่ได้นะคะ
ประมาณประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเหมือน
ได้ไหม อ๋อ ประมาณนี้ได้
ก็ อ่าประมาณนี้ได้เพราะเวลาเรามัดมันก็จะเตี้ยลงอีก
เดี๋ยวตอนมัดเสร็จเรามาวัดดูกันอีกนะคะ ว่าจะเหลือกี่เซนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะ เพิ่งพันขดลวดเสร็จนะคะ เนาะ
นี้เดี๋ยวจะแต่งฝั่งนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เราได้แต่งไปบ้างแล้ว
ฝั่งนี้ได้แต่งไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่งฝั่งหัวสายให้ดูเลยนะคะแล้วก็จะมัดขดลวดด้วย
แล้วฝั่ง ฝั่งนี้อ่าถ้าตีลวดไป
ค่ะ ใช้ค้อนยางนะคะ เดี๋ยวขอดูค้อนหน่อยค่ะ ก็เป็นค้อนยางสำหรับตีขดลวดทองแดงมอเตอร์นะ
นี่ครับเป็นค้อนยางแบบนี้ก็ได้นะครับ
ค้อนยางแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัด
แบบนี้ หาซื้อง่ายและไม่แพงนะ
อย่างอย่างเงี้ยหาซื้อง่ายแล้วไม่แพง เดี๋ยวมิช่างจะบอกว่าเท่าไหร่ ไม่แพงค่ะ แต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งตัวแรกอะค่ะ ที่เอาให้ดูอันนั้นอะราคา ค่อนข้างสูงเนาะ เฉพาะงานเลยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้จะตัดมาจากคลิปใหญ่นะคะ
แล้วก็ อันนี้มันสามเซนนะครับ มันอยู่ที่สามเซนก็ถือว่าได้นะเรายังไม่ได้ทุบลงนะ
ยังไม่ทุบลงนะ แต่คือสามเซนก็ได้ นะคะ ตอนนี้ได้เลยนะคะ
แล้วมันก็จะมีหัวสายมามัดอยู่ข้างบน
เดี๋ยว ทุบลง เดี๋ยวมีหัวสายมามัด แล้วก็
เราก็จะตีมันลง
ตีลงอีก แล้วก็มัดขดลวดอีกนะคะ
ใช่
ก็จะพอดี ต่ำกว่าสามเซนแน่นอน เมียช่าง คิดว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
แต่งก็ประมาณนี้นะครับ
ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าพันใช้ลวดเบอร์อะไรพันนะก็เทคนิคพันพันยังไงนะคะ ก็จะมีให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะสำหรับคลิปพันมอเตอร์นะ สาเหตุที่ต้องพันเพราะอะไรมอเตอร์ตัวนี้ช็อตรอบนะคะ เพราะอะไรถึงช็อตรอบสาเหตุเกิดจากอะไร คลิปนั้นจะบอกแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ บอกว่าทำไมมันถึงช็อตรอบด้วยนะคะเนาะ แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ ก็บอกไว้นะคะเนาะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ ที่จะได้ลงคลิปพันมอเตอร์นะ ส่วน oil free อ่ะมีหลายคลิปนะคะ ไปหารับชมได้เลยเนาะ ที่เมียช่างลงไว้ในช่องนะคะ แต่คลิปเนี้ยที่กำลังดูที่ทุกท่านกำลังดูอยู่เมียช่างยังไม่เคยทำนะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะ การแต่งขดลวดนะคะ เพื่อให้ลงเสื้อแม่เหล็กได้นะคะ
แล้วก็โอเคนะประมาณนี้ แล้วเวลาเรามัดเราก็จะแต่งเขาให้เขาเตี้ยลงอีกนะครับเวลาเรามัด ตรงนี้เราก็จะมามัดทางนี้ให้ดูนะ
เดี๋ยวเรามามัดกันเลยค่ะ เพราะว่าทางนี้จะต้องต่อหัวสาย
อืม
เรายังไม่ได้ต่อหัวสาย ส่วน
อืม
การต่อหัวสายก็ต้องไปดูคลิปใหญ่นะคะ ไปค่ะเราไปดูการมัด
แต่ว่า เดี๋ยวจะบอกไว้หน่อยนึงก็ได้นะครับ ต่อหัวสายเนี่ยมันหมุนไปทางไหนก็ได้นะ oil free นะ เราจะต่อต้นต้นก็ได้นะครับหรือต้นปลายก็ได้นะ
ต่อหัวสายเราจะต่อต้นต้นหรือต้นปลายก็ได้นะคะ มันจะหมุนไปทางไหนก็ได้
แล้วให้เราไป สังเกตว่ามันหมุนทางไหนแล้วไปกลับใบพัดตัวระบายเอานะครับ
ส่วนถ้าเราอยากให้มันหมุนไปทางไหนนะคะ ก็ให้ไปกลับตัวใบพัดตัวระบาย
เราไปสังเกตว่ามันหมุนทางไหนนะแล้วก็ไปกลับตัวใบพัดนะครับ
ตัวใบพัดที่มันอยู่ด้านนอกเลยนะคะเนาะอยู่นอกเสื้อเลยนะคะ
มันระบายขึ้นเสื้อนะ
นะ
ให้ให้มันหมุนถูกทางนะครับ
ให้มันหมุนถูกทางมันสามารถกลับด้านได้นะคะเนาะ กลับหลังได้เลยนะคะ ตัวใบพัดนะ แต่รายละเอียดจะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปใหญ่นะคะ คลิปการพันมอเตอร์เนาะคลิปนี้เมียช่างแบ่งออกมาแยกออกมาเพื่อให้เป็นคลิปการ แต่งขดลวดนะคะ ว่าเขาแต่งกันได้ขนาดนี้เลยเหรอทุบแบบนี้เลยได้ไหมนะคะ ทุบได้นะคะ นี่ช่างชำนาญการด้านพันมอเตอร์นะคะ
เราก็
ทำเองเลยไม่มี
ดัน ใช้ นิ้วดันเขานะ
ใช้นิ้วดันด้วยนะคะ ไม่มีกั๊กนะคะทำตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ช็อตนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกั้นเฟสให้ดูด้วยนะคะ แล้วทำไมต้องกั้นเฟส เดี๋ยวเมียช่างจะอธิบายนะคะ สำคัญมากต้องกั้นนะคะ ระหว่างชุด run กับชุดสตาร์ทนะ คลิปนี้ก็จะไม่มีตัดต่อนะคะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะลงให้ได้รับชมเลย ส่วนถ้าคลิปพันมอเตอร์ก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ท่านกำลังรับชมอยู่เมียช่างกำลัง ยืนถ่ายทำงานอยู่นะคะ ก็ทำกัน ตอนกลางคืนเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าร้านเมียช่างเปิดอยู่ริมถนนค่ะ แล้วฝนก็ตกด้วย รถเหยียบน้ำฝนก็จะยิ่งทำให้เสียงดังรบกวนเข้าไปใหญ่เลย
อันนี้ก็ เราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ
นี่คือขั้นตอนการกั้นเฟสมอเตอร์นะคะ
ก็ยัดเข้าไปนะ
ใช้ไมล่าสีน้ำตาลจะทนความร้อนนะคะ
ยัดเข้าไป
ต้องกั้นนะคะสำคัญมากนะคะ
สำคัญที่ตรงนี้นะครับหัวเขาให้พอดีนะเวลามัดจะสวยนะ อย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างทองตัดเสร็จแล้วเมียช่างจะหมุนให้ดู
อย่าให้เขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะเขาโผล่ขึ้นมาเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะมัดแล้วมันก็ไม่สวย
โหแบบนี้ไม่ได้นะคะ
มัดแล้วไม่สวยแล้วก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ
ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะช่างทองบอกแล้วเวลามัดก็จะไม่สวยเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมัดแล้วนะคะ แต่งขดลวดก็แต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเมียช่างหมุนให้ดู เห็นไหมคะ นี่คือมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ คลิปนี้ยังไม่เคยทำนะคะ ก็เลยแยกออกมาให้ เอฟ ซี ดูเนาะ คือคลิปพันกระดาษ คลิปพับกระดาษนะคะ คลิปมัดมอเตอร์มีหมดแล้วนะคะ แยกเป็นคลิปเล็กๆ ให้ได้รับชมนะคะ ซึ่งสามารถ ใช้ค้อนยางนะคะ ตีตามช่างทองได้เลยนะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมเชือกเพื่อจะมามัดมอเตอร์นะคะ นี่ค่ะ เตรียมเชือกเดี๋ยวแม่ช่างจะเอาค้อนให้ดู ดูช่างทองเตรียมเชือกไปด้วย นั่นก็คือเชือกที่เอาไว้สำหรับสอดนะคะ นี่นะคะค้อนยาง ยี่สิบบาทค่ะ บอกราคาเลยนะคะเนาะ หาซื้อตามร้านยี่สิบบาทได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ก็ใช้งานดีช่างทองก็คล่องมือด้วย นะคะ แต่ตัวเนี้ยอย่างดีนะคะ ฮาร์ดแวร์จะมีขาย นะคะ ตัวนี้ หลายบาทดูค่ะเนาะ แนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน ขอให้เป็นค้อนยางนะคะ ถ้าใครจะส่งซ่อมส่งพันใหม่ก็ ติดต่อได้ที่รูปโปรไฟล์นะคะเนาะสำหรับ เอฟ ซี คอมเมนต์ถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะติดต่อได้ยังไงนะคะ ขอเบอร์โทรหน่อยก็คือถ้า เอฟ ซี สังเกตนะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์จะมีเบอร์โทร แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ของเมียช่างนะคะ แปะไว้ทิ้งไว้ให้เลยที่รูปโปรไฟล์นะคะ นี่คือขั้นตอนการ มัดมอเตอร์นะคะ
ครับเวลาเรามัดเราก็
ตอนมัดก็สามารถแต่งขดลวดได้อีกนะคะเนาะ
ตีเขาลงให้
นี่ค่ะตีได้อีกเห็นไหมคะ
ให้มันเห็นขอบกระดาษนะขอบกระดาษกั้นนะ
เห็นไหมคะท่านทองจะพยายามตีย้ำย้ำย้ำเพื่อให้ขอบกระดาษมันฟูนะคะ เห็นไหมอืมแล้วเราก็มัด เพราะว่าเดี๋ยวลวดเขาจะแข็งตัวตอนที่เราอาบน้ำยาวานิชนะคะ ลวดก็จะกระดุกกระดิกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปั๊มลมค่อนข้างใช้ความร้อนที่สูงพอสมควรนะ เมื่อไหร่ที่ ขดลวดเขาชนกันนะคะเนาะเฟสต่อเฟสชนกันนะมีสิทธิ์ที่มอเตอร์จะช็อตรอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นกั้นเฟสสำคัญมากนะคะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เป็นการโมด้วยนะคะ ระหว่างที่พันขดลวดนะ พันทองแดงชุดใหม่โมเพิ่มรอบเพิ่มเบอร์ลวดด้วยนะคะ อยากรู้ว่าพันแบบไหนโมกี่รอบนะคะ โมยังไงก็ต้องติดตามได้ในคลิปพันมอเตอร์นะคะ ตัดต่อเสร็จเมียช่างจะ แปะขึ้นไว้ให้ที่ตัว ไอ คลิปนี้นะคะ ก็สามารถแตะตัว ไอ ดูได้เลย แต่ถ้าใครที่รับชมคืนนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า เดือนกันยายน หกสี่ คลิปนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ จะเป็นพรุ่งนี้เช้านะ แต่ถ้าผ่านไปหลายวันแล้วก็คือคลิปคลิปพันมอเตอร์คลิปใหญ่อะตัดต่อเสร็จ ลงแล้วก็จะใส่ไว้ที่ตัว ไอ ให้นะคะ จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ ส่วนกดเข้าไปตรง คำอธิบายใต้คลิปแบบนี้ท่านก็จะแปะลิงก์ของ playlist งานแต่ละงานไว้ให้อยู่แล้วเกือบทุกๆคลิปนะคะ กดเข้าไปใต้คลิปก็จะมีคลิปอื่น ให้ได้รับชม เป็นคลิปในช่องที่ได้ความรู้เหมือนกันนะคะ งานที่ทำลงก็จะมีอยู่ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วค่ะมอเตอร์เราก็แต่งขดลวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูให้ช่างของวัดให้ดูนะคะว่าความสูงจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็
อืม
สะท้อนเห็นไหมคะ ไม่ถึงสามนะคะ เห็นไหม คือผ่านฉลุยค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ นะคะ ไม่ถึงสามนะ ตอนแรกที่เรายังไม่แต่งอ่ะ มันอยู่สามนะคะ ซึ่งสามก็ใส่ได้นะคะ สะท้อนอันนี้ค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวช่างช่างจะถ่ายใกล้ๆให้ดูความละเอียดอีกนะคะ แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
มันก็จะ
เนี่ยก็นี่คือเสื้อใส่ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ
ต่อก็ ต่อไป
เห็นไหมคะ ก็จะพอดีเลยนะ กิ้งให้ดู ค่ะ เห็นไหมคะ แย่ทุกร่องมอเตอร์เลยนะ เห็นไหมคะ ถ้าใครอยากดูคลิปพันก็ติดตามติดตามได้พรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเมียช่างลงให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ ท่านดูคลิปนี้อยู่ก็คือเมียช่างถ่ายทำอยู่นะคะ เป็นการต่อหัวสายเนาะ คลิปใหญ่ก็จะบอกละเอียดทุกอย่าง คลิปนี้เป็นการ มาบอกวิธีแต่งขดลวดนะคะ เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ